สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้พ่อกับลุงเสิร์ช คนเดิมคนเก่าอีกแล้วครับ หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาประมาณเกือบ2 ปีแล้วมั้ง วันนี้ก็จะมาพาเลาะเบิงสำรวจเขา หลังจากฝนตกเมื่อวานเนาะยามแลง ภาพก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับนี่ เขาก็เริ่มล่มแล้ว แต่ว่า แปลงนี้มันก็สิบ่ค่อยล่มส่ำใดเพราะว่าใส่ปุ๋ยคนละสูตรกัน ตัวนี้ที่ว่ามันบ่ค่อยล่มก็ว่าเพราะว่าไอ้ ใส่ปุ๋ยตัวท้ายสิหลายนะ NPK ตัว K สิหลาย มันก็บ่ค่อยล่ม แล้วก็เขามันก็บ่ค่อยหนา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่องที่ว่า ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15มันก็สิล่ม หลายแน่ จักสิมาตกหยังน้อฝนยามนี่ เห็นบ่นี่ ตัวฝั่งนี้ก็บ่ค่อยล่มส่ำใด เนี่ยสองงานนี่ สิบ่ล่มเลยล่ะเกือบ ล่มก็ล่มหน่อย เขามันก็สูงแน่ละเบิ่งละ นี่ เห็นบ่สูตร เสมอครับ มียูเรียหลายแน่ครับนี่ นี่เฮ็ดให้มันได้ส่ำนี้นี่กำลังพอดีบ่ต้องให้มันสูงต้องงามหลายดอกเอาแบบ กลางๆ เขามันจะบ่ค่อยล่ม นี่งานนี่ ทั้งขี้งัวทั้งปุ๋ย มันก็เลยงามโพด สูงท่วมหัวนี่ มันก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะ จากสิได้กับบ่ได้ เอ้ยเป็นหนักกองเลยบัดนี้ ยังนี่แน่ที่ว่าน้ำมันแห้งไปแล้ว เป่งน้ำออกตลอด สิได้เข้าบ่เนาะปีนี้เนาะ แตกต่างบ่ สองงานนี่ปุ๋ยคนละสูตรกัน เดี๋ยวปีหน้าเอาไหมครับเอาปัญหาปีนี้ไปแก้ปีหน้า เป็นจังไดล่ะบัดนี้ยันแต่เขาบ่งาม จังไดบัดนี้งามไส้เลยทีนี้ พี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นตาเสียดาย น่าสิฟื้นอยู่ดอกเบิ่งแล้ว เพราะมันบ่มีน้ำจังว่ามันถึกแดดถึกหยังก็อาจสิ โง่ขึ้นอยู่ดอก ปลอบใจเจ้าของไปสั่นละ <laughs> โอ้แต่เมื่อวานนี่ลมคักลมจน เบิ่งพี่น้องอ่ะ คันมันบ่ล่มปีนี้คือสิจ้างเติบอยู่ดอก คุณ เอ้ย ผมมืดมีหดน้ำบัดนี้ เขากำลังงามๆเนาะมีแต่ ห่วงใหญ่ๆ เบิ่งบัดนี้ขนาด เห็นบ่พี่น้องน่ะ ขนาดต้นยูคามันยังล่มเนาะนับภาษาหยังต้นเขา ล่มใส่ปลาเขาเสยนั่นน่ะ ฮะ ลงไปเบิ่งเป็นจังไดต้นยูคานี่ แต่ว่าลมแห้งคักอยู่ดอกเมื่อวานน่ะจนไฟดับ โอ้ น้ำก็ไหลอีกบัดนี้ น้ำก็เป่งตลอดบ่บกจักเทื่อ พู้นต้นยูคา โอ้ย ต้นตายตัวนี่แหมมันผุ ขี้แหน่อยู่ดอกบ่มีใบ โว้ย พู้นล่ะ โอ้ เบิ่งขนาดน้ำยังดำปี๋เลยนั่น ใส่ขี้งัวหลายโพดบ่ ทั้งขี้งัวทั้งปุ๋ย เนี่ยส่ำนี่กำลังพอดีนี่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เอียดเปียดเลยบัดนี้ พู้น พี่ก็ล้มเลยหม่องใดกองขี้งัวก็ล้มเบิด เบิ่งมันจะฟื้นขึ้นบ่น่าจะ ฟื้นอยู่ดอกคันบ่ตกอีก เนี่ยส่ำนี้กำลังพอดีนี่อย่าให้มัน งามกว่านี้คันงามกว่านี้แล้ว ล้มหมด หม่องนี้ก็โอ้ จังคักบัดนี้ น้ำก็เป่งออกนะ ใส่รอบ ปลาเริ่มเข้าแล้ว มื้อเช้าก็ได้หลายเติบอยู่ดอกมื้อเช้าเลย ปลากำลังมันช่วงนี้ อีกอย่างหนึ่งข้าวมันสูง อาจจะเป็นจากน้ำมันหลายเนาะ เขาปล่อยมามันหลาย มันเป็นนาทางน้ำ ควบคุมน้ำบ่ได้ ข้าวมันก็เลยดีดสูงไปตามน้ำนั่นละ โอ้ หม่องใดที่ว่ามันอยู่ใต้ฮ่มไม้นี่ก็บ่เหลือ ล่มซุหม่อง พู้นน่ะ จมน้ำเบิด เอาพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจลุงเสิร์ชแหน่เด้อครับ